ยังไม่ได้คิดนะครับมันยังไม่ถึงวันนั้นเลยครับยังไม่คิดทีละขั้นตอนดีกว่าผมว่า นะครับตอนวันนี้ช่วยกันให้เลือกประธานสภาได้โดย ไม่บอบช้ำทั้งสองฝ่ายก่อน <laughs> แล้วก็ไปเลือกนายกรัฐมนตรีให้คุณพิธาได้เป็นนะครับเราเองเราก็อยากให้เขาได้เป็นเพราะว่าเขาเองเขาได้เลือกมาเป็นอันดับหนึ่ง นะครับอันนี้ก็หวังว่าจะไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับ
มีรายงานว่าเพื่อไทยยอมให้ตำแหน่งประธานสภาเพื่อที่จะแลกถ้าเกิดว่าคุณพิธาไม่สามารถผ่านด่านสวได้ จะตกเป็นฝ่ายเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล
แหล่งข่าวใช่ไหมแหล่งข่าวใช่ไหมฮะไม่คอยฟังจากเพื่อไทยดีกว่ามั้งคอยฟังจากท่านหัวหน้าหรือท่านเลขาเป็นคนแถลงดีกว่า หรือคนไปเจรจาคอยแถลงดีกว่านะครับผมไม่ได้อยู่ในขบวนการเจรจาเลยนะครับอยู่ในขบวนการทำงานมากกว่า อย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็ไปคุยกันเรื่องเศรษฐกิจกับทางคุณสิริกัญญา นะครับ กับทางนักวิชาการฝ่ายก้าวไกล ก็ เป็นในเชิงสร้างสรรค์แล้วก็ โอเคครับ